วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปกินไข่ปู มันใหญ่มาก
ใหญ่โอ้โหน้ำจิ้มซีฟู้ดยั่วๆมันจะราด
นี่คือกุ้งแม่น้ำ
อู้หล่อหล่อหล่ออู้หล่อหล่อหล่อ
อืม
ไม่สามารถ move on ได้แล้วอ่ะอ่า
ทุกคนปูดีมาก หวานมาก
คลิปนี้จะทำให้คุณหิว
หิว
อ่าตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านกันแล้วเราอยู่ตรงลานจอดรถนะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเพราะว่าตอนนี้นะคะ
รถรถจะชน
ฟ้าฝนไม่เป็นใจเลยนะ
ใช่ ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในร้านก่อนละกัน อ่าทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เดินเข้ามานั่งในร้านกันแล้วนะคะร้านเนี้ยเขาดังในเรื่องแบบว่าปูไข่
อืม
เป็นแบบว่าปูไข่นึ่งนมสด
โอ้
ซึ่งเมนูที่เราจะสั่งวันนี้นะคะทุกคนเราจะสั่งถึง หกเมนูด้วยกัน
ใช่แล้วเป็นหกอย่างที่รับรองว่าถ้าเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆจะต้องแบบว่ากรีดกราดโวยวายแน่นอนงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนอาหารมาจ้า
ในที่สุดเราก็ได้กิน
ใช่คือแบบ
มาดูที่อันนี้ก่อนเลยนะคะ มันใหญ่มาก
ใหญ่มากอันนี้
อันนี้นะคะเป็นข้าวผัดปูราดด้วยไข่ข้น ปู
แล้วปูเขาแบบทุกคนแค่เห็นก็รู้แล้วว่าสดขนาดไหนอะ
ล้นๆอ่ะ แล้วคืออันนี้เขาใช้ทั้งไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่เลยนะ
ใช้ได้มาที่เมนูนี้อ่ะไม่ไม่ไม่แนะนำก่อนเหรออาจจะจะกินเลยเหรออันนี้อันแนะนำก่อนอันนี้นะคะเป็นปูอบวุ้นเส้นนะทุกคนโห
ตักเลยค่ะ ตัก ตักนะเอาจะตัก <laughs> หิวอ่ะ เป็นยังเยิ้มๆอยู่เลย ความพิเศษของเมนูเนี้ย มีแค่วันธรรมดาเท่านั้นค่ะ
เพราะว่ามันใช้เวลานานใช่ไหม
ใช่ เจ้าของร้านเขาบอกว่าทำไม่ทัน
อ๋อทำไม่ทันเพราะว่าร้านนี้เจ้าของร้านเขาทำเองใช่
เออ ใช่ เขาทำเองกับมือแบบทุกเมนูเลยนะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่ะ
ไปต่อได้ค่ะ
ไปต่อได้แล้วนะคะอันนี้นะคะทุกคนเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มนะซึ่งอันนี้คือไข่ปลาหมึกนะคะทุกคน
มาต่อที่อันนี้ถึงกับต้องตะลึงว่าแบบ เฮ้ย ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ นี่คือกุ้งแม่น้ำ
แล้วก็อันนี้นะคะเป็นปูนึ่งนมสดนะก็สั่งมาสามตัวเลยทีเดียว
อันนี้คือของฮอตฮิตของที่นี่เลยนะ
และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือเนื้อปูผัดพริกขี้หนูสวนค่ะ
อืม
อ่ะเราอวยมามากพอแล้วทุกคนอย่าเพิ่งหลงเชื่อค่ะณจุดนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
และก็ชิม
เราต้องกินได้แล้ว
เอาข้าวก่อน
ทุกคนคะเฟิร์นชอบกินแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดยั่วๆเฟิร์นจะราด
อืม
ฮะ
ข้าวผัดหอมมาก แล้วแบบมีความร่วนๆหน่อยๆ
แต่ข้าวผัดเนี่ย หอมมากเนื้อปูแน่นมากกินแบบไข่แบบไข่เยิ้มๆคือแบบ คือแค่ข้าวหน้าไข่ข้นปูอ่ะที่เรากินอ่ะมันก็ฟินแล้วอ่ะ
เออข้าวผัดเขาหอมมากไม่รู้เขาใส่เนยลงไปเปล่าแต่แบบ
มันดีมาก
หอมมากหมายความว่าน้ำจิ้มอ่ะกำลังดี
เราเราอยากกินกุ้งจังเลยอ่ะ
กุ้งมีสองตัวเอาตัวไหนดี
หั่น ตัวไหนก็ได้
มันเยอะหรือมันน้อย
มันเยอะ
เนื้อเยอะหรือเนื้อน้อย
เนื้อเนื้อมันเยอะสองตัวเลยอ่ะกุ้งที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยถ่ายมา
นี่คือกุ้งแม่น้ำนี่อันนี้เขาบอกว่าเขาไปรับมาจากอินเดียใช่ป่ะ
อินเดียศรีลังกาพม่า
ศรีลังกาพม่าอะไรอย่างนี้แบบว่าถ้าที่ไหนมีอ่ะเขาก็รับมา
ใช่เป็นแบบนำเข้าเพราะว่าที่ไทยเราอ่ะมันใหญ่
เขาบอกว่าที่ไทยไม่มีแบบนี้ให้ดูขนาดก่อน มันยกไม่ได้มันมันทะลัก โอ้ โอ้โอ้ เงยหน้าขึ้นมา อืม มันพุ่งเลยว่ะ
โอ้
โอ้โห โอ
โห้ แง้มันออกมาแง้มันออกมา
ใช้สองมือประคองแบ่งเลย
แบ่งเลย
อุ้ย
อ่ะตักไปเลย ตักไปเลย
โหนี่ดูดิ สุดๆ
อู้หล่อหล่อล่ะอู้หล่อหล่อล่ะ ไม่ใหญ่หรอ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
มันหวานแล้วเนื้อมันแบบมีความกรุบๆแบบจริงๆไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้นะคือเนื้อมันหวานแบบหวานหวาน
มันหวานฉ่ำอ่ะแล้วแบบเนื้อมันสดมันเด้งมากแล้วเขาย่างแบบกำลังดีอ่ะ
แบบไม่ได้แห้งเกินอ่ะไปต่อ
ไม่ไป
ไปก่อน
ไม่ไป
เราจะกินเมนูที่มีเฉพาะวันธรรมดาเท่านั้นนั่นก็คือเมนูปูไข่อบวุ้นเส้น
โอ้โหฆ่าฉันฆ่าฉัน
ให้ตายดีกว่า
ให้ตายดีกว่า อะไรคือการแบบมือถือปูแต่ว่าอีกข้างหนึ่งกินวุ้นเส้น คำยักษ์คำยักษ์
คือแค่วุ้นเส้นก็แบบดีเลิศ
สีมันดูจืดๆแต่
แต่จริงๆแล้วรสชาติคือแบบ
อร่อยมากมันมันหวานหอมอะมันกลมกล่อมมากอะ
อยากกินไหม
อยากมากเลยอะ
อืม
ไม่สามารถ move on ได้แล้วอะ
เรากลิ่นมันค่อนข้างแบบ หอมมาก
ทำไมมันอร่อยขนาดเนี้ย
โอ้
มีแต่ปูกล้ามโตใหญ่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 
หวานมากทุกคนปูดีมาก โอ้แล้วดูอันนี้
อือหือ
มันเกือบจะเท่ามือฉันแล้ว
จริง
อันนี้มันจะมี texture ที่แบบมีความมันๆกับมีความดึง
กินแล้วนะ ยั่วๆจ้า
ๆอืม อืม
ฉันว่าแบบนึ่งนมอร่อยกว่าแบบแบบอันนี้นะ
อันนี้มันจะเป็นเน้นแบบความมัน
มันจะมีความแห้งความมันกว่า
อันนี้มันจะมี texture แบบจุ่มๆ
ชุ่มฉ่ำ ตอนนี้เราก็มีความสุขอยู่หรอกทุกคนแต่พอตอนจ่ายตังค์เท่านั้นแหละ
ร้องไห้
น่าซิดกันนะ
อันนี้เป็นเมนู กรรเชียงปูผัดพริกขี้หนูสวน มันมีความเป็นผัดพริกแกงอ่ะ
อืมใช่แล้วมันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะ
จะลองกินเครื่องเครื่องป่ะ
ไม่เอาลืมเผ็ด มาถึง โอ้โหดูไข่
โอ้ แกมันกินได้จริงๆด้วย
น่า เขาผัดมาหอมมากมีความแบบนัวๆของไข่เค็มแล้วคือแบบ
ขอไข่เค็มหน่อย
ดีมากเราต้องมาถูๆไปอืมอืม
อืม อืม น้ำซอสอร่อยมาก
น้ำพริกอร่อยมาก อืม
อืม
งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปเคลียร์ก่อนแล้วกัน
กิน
พร้อมหน้าแล้วตอนนี้
กินแหลกแหวกโค้ง
แหวกโค้งกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวเรากินของคาวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินของหวานกันต่อนะคะ
นะคะก็มีนี่เป็นข้าวเหนียวทุเรียน
ข้าวเหนียวทุเรียน
นะคะ มีเป็น อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อเปียกปูนอ่อน
แบบปูนอ่อน มีกล้วยบวชชี
ไม่ใช่กล้วยเชื่อม
กล้วยกล้วยไข่เชื่อม
เชื่อม
อ๋อกล้วยไข่เชื่อม มีเป็นสลิมลอดช่อง
แกะชิมเลยไหมแกะ
ทับทิมกรอบ คุณเอาอะไรคะ คุณพลอยคะ
ใกล้ไปไหมคะอืมไอ้นี่ดีกว่า
ลอดช่อง
นี่มาแล้วที่เราสั่งไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้เป็นลอดช่อง
ลอดช่อง
วัดไหนไม่รู้
อันนี้นะคะเป็นทับทิมกรอบนะคะ
อืม
งั้นเดี๋ยวเราไปกินอันนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเช็คบิลกัน
เดี๋ยวรอเก็บตังค์ว่าทั้งหมดที่เรากินวันนี้ จะเท่าไหร่
ถ้าบาดเจ็บนะคะ
จะหนักหนาขนาดไหน
อ่าเดี๋ยวเจอกันตอนเช็คบิลจ้า
อ่า อ่ะเรากินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เช็คบิลแล้วเรียบร้อยด้วย ซึ่งวันนี้เรากินไปในราคา
ทำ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 
ทำทำทำ ทำทำ
ทำทำ
ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบบาท
เย
แต่ว่าดูของแล้วอ่ะ
้
เออ ถ้าถ้าคิดแบบในราคาแบบคุณภาพอ่ะ
อืม
ก็คือคุ้มอยู่นะ
อืม คุ้ม
เพราะว่าทั้งปูอะเนื้อไม่ยุ่ยเลย
เนื้อดีมาก
เนื้อแบบดีมากแล้วไข่ก็คือแน่นมาก และที่สำคัญคือเจ้าของร้านเขาทำคนเดียวอ่ะ
เขาเก่งมากอ่ะ
เออใช่ป่ะ
เขาทำได้ยังไง เขาเก่งมาก
นั่นแหละก็ถือว่าร้านนี้ร้านชื่อร้านว่าร้านแม่กองหัวปลาหม้อไฟนะคะ ทุกคนคะมีเรื่องมาบอก
มาบอก
ตอนนี้นะคะ ร้านแม่กองหัวปลาหม้อไฟเนี่ยเขาย้ายสถานที่แล้วไปเปิดร้านใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็มีคาเฟ่ด้วย
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้และอยากตามพวกเราสองคนไปกินนะคะ
อืม
แนะนำว่าให้พุ่งตัวไปที่สาขาใหม่เลยค่ะทุกคน
ใช่ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เพจเขาข้างล่างนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะคะเพจหัวปลาแม่กอง
สำหรับ ใช่ แม่กองหัวปลาหม้อไฟ
เออเพจ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวจะทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ เพจแม่ปลาหัวกองหม้อ
แม่กอง
แม่กองหัวปลาหม้อไฟ แสงที่เปลี่ยนคือแสงตรงมาจากหัวใจ
งานนี้มันก็หมดลง
ทุกคนคะกล้องไม่ไหวแล้วค่ะ ทุกคนคะช่วยหลังไมค์มาทีค่ะ ขอร้องค่ะ สมมติคนละหนึ่งหนึ่งบาทนะคะทุกคน
หรือมันปรับเป็น หรือมันปรับเป็นออโต้
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ